สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ The Best You in Selling Episode แปด นะครับ ต่อเนื่องจาก episode ที่แล้วเลยเรื่องของการ สร้าง first impression นะครับ การสร้างความประทับใจครั้งแรก คลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องของการผูกมิตรนะครับ เพราะว่า ก่อนที่เราจะเริ่มกระบวนการขายเนี่ย จริงๆแล้วเราต้องผูกมิตรก่อนนะครับ หลายๆคนคงเคยได้ยินแล้วแหละว่า ต้องผูกมิตรก่อนให้เขารู้สึกเป็นเพื่อนกับเรา เพราะว่าคนที่รู้สึกเป็นเพื่อนกับเรา เขาจะตัดสินใจซื้อง่ายกว่า เขาจะปฏิเสธยากกว่า ทั้งหมดทั้งมวลนั้นจริงหมดเลยนะครับ นั่นเลยทำให้เราต้องมาคุยกันเรื่องวิธีการที่จะผูกมิตรกับลูกค้า หลายๆคนหลายๆตำราก็จะสอนว่า อ๋อ ต้อง ต้องเรียกชื่อลูกค้าสิ เพราะเสียงที่ไพเราะที่สุดที่ลูกค้าอยากได้ยินก็คือเสียงเราเรียกชื่อเขา อันนี้ก็ถูกเนาะ ต้องการเรียกชื่อตัวเองตลอดกระบวนการขาย ต้องมีการเอ่ยชื่อตัวเองสัก สองถึงสาม ครั้งเพื่อให้เขาจำชื่อเราได้ เขาจะได้เรียกเราด้วยชื่อ จะได้รู้สึกเป็นมิตรกันมากขึ้น อันนั้นก็ได้นะครับ แต่วันนี้ที่ผมอยากจะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีในการที่จะผูกมิตร นั่นก็คือเทคนิคที่เรียกว่า matching and mirroring นะครับ matching and mirroring ตามชื่อเลยครับ คือการ matching คือการจับคู่ mirror ก็คือการสะท้อน นะครับ เวลาที่กระจกเขาสะท้อนเนี่ย นั่นหมายความว่ามันเป็นความเหมือนนะครับ เพราะฉะนั้น matching and mirroring คือการจับคู่พฤติกรรม แล้วก็สะท้อนออกไปให้ลูกค้าเห็นว่าเราเหมือนกับเขา ลองนึกภาพ เรากับเพื่อนสนิทเราครับ จริงไหมที่คุณกับเพื่อนสนิทของคุณสัก สามสี่คนห้าคนก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยสนิทที่สุดเลยกลุ่มเนี้ย ระหว่างคุณกับเพื่อนคุณจะมีความเหมือน มากกว่าความไม่เหมือน ความเหมือนนั้นอาจจะเป็นเรื่องของอ๋อชอบ ชอบเที่ยวเหมือนกันที่เดียวกัน ลักษณะการสื่อสารแบบห้าวๆตรงๆลุยๆเหมือนกัน หรือเป็นคนที่ ซื่อสัตย์จริงใจเหมือนเหมือนกัน หรือเป็นคนที่โผงผางเหมือนเหมือนกัน เป็นคนเรียบร้อยเหมือนกัน อะไรก็ตามมันจะต้องมีความเหมือนมากกว่าความไม่เหมือน นะครับ ในทางตรงกันข้ามคนที่คุณไม่ชอบหน้า คนที่คุณไม่อยากยุ่งด้วยเลย ถ้าลองนึกดูระหว่างคุณกับเขาจะมีความไม่เหมือนอยู่สูงนะครับ อาจจะเป็นความไม่เหมือนหรือเป็นความไม่อยากเหมือน เป็นคนที่คุณบอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่เป็นคนแบบนั้น ฉันเกลียดคนแบบนี้ และโตขึ้นฉันจะไม่เป็นคนแบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างของ ความเหมือน ถ้ามีคุณจะสนิทกับเขา แต่ถ้ามันไม่มี หรือยิ่งกว่านั้นก็ยิ่งกว่าไม่มีความเหมือนคือมีความไม่เหมือน คุณก็จะรู้สึกไม่อยากยุ่งกับเขาเลยนะครับ เทคนิคนี้ Matching and Mirroring จะเป็นตัวช่วยให้คุณรู้ว่าอะไรบ้างที่คุณสามารถดูฟังสังเกตและเลียนแบบได้เพื่อให้เกิดความรู้สึกถึงความเหมือนนะครับ โทนี่ โรบินบอกไว้ว่า มิตรภาพเกิดจากความรู้สึกถึงความเหมือนนะครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่คิดค้นโดย ดอกเตอร์มิลตัน อีริกสัน ดอกเตอร์มิลตัน อีริกสันเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งยุคแรกๆของศาสตร์ที่เรียกว่า เอ็น แอล พี นะครับ Neuro Linguistic Program คือผู้คิดค้น เอ็น แอล พี เนี่ยเขาเอาศาสตร์ เอ็น แอล พี มาถอดรหัสความเก่งของดร.อีริกสันนะครับเลยได้มาเป็นโมเดลนี้ ดร.อีริกสันเป็นนักจิตวิทยาเป็นไซ psychotherapy เป็นคนที่นักบำบัดทางด้านจิตนะครับ เป็นคนที่รักษาคนไข้แล้วเห็นผลเร็วมากเพราะว่าในการรักษาทางด้าน จิตเวชแบบนี้สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือคนไข้ต้องเปิดใจ ให้กับผู้ผู้รักษาหรือให้กับคุณหมอ และดร.อีริกสันใช้เทคนิคนี้ในการเปิดใจลูกค้าหรือคนไข้ได้เร็วมากๆนะครับมาดูกันว่าเทคนิคนี้ที่ นักจิตเวชระดับโลกเขาใช้กันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแปดอย่างที่คุณสามารถสังเกต ลูกค้าและเลียนแบบลูกค้าได้เพื่อให้เกิดความรู้สึกถึงความเหมือนนะครับอย่างแรกเลยครับ บทหรือ story ครับอันนี้ง่ายที่สุดคือการเลียนแบบคำพูดหรือเรื่องราวต่างๆรสนิยมอะไรก็ตามที่ต้องใช้คำพูดพูดออกมาครับ ได้หมดเลยเช่นเอ่อพี่ชอบรองเท้ายี่ห้อนี้เหรอครับโอ้ยสวยจังเลยผมก็ชอบเหมือนกันพี่ชอบไปเที่ยวที่นู่นเอ้ยผมก็ชอบไปทะเลเหมือนกันอะไรก็ตามที่เป็นความชอบเป็นความเอ่อความสนใจแต่ต้องออกมาด้วยคำพูดนะครับอันนี้ง่ายที่สุดเพราะว่า เอ่ยปาก คุยกับลูกค้าลูกค้าพูดอะไรออกมาเราก็สังเกตได้ว่าอ๋อเขาพูดอะไรเราสามารถบอกว่าอ๋อเหมือนกันเลยครับคล้ายๆกันเลยพี่ผมก็ชอบแบบนี้เหมือนกันนะครับ word story lifestyle ได้หมดเลยที่ใช้พูดนะครับ มีคนหนึ่งชื่อคริสวอสนะครับคริสวอสเขาเป็น เจ้าของสถาบันชื่อ Black Swan นะครับคุณคริสวอสเนี่ยเขาเป็น อดีต นักเจรจาต่อรองของ เอฟ บี ไอ นะครับเจรจาต่อรองเวลาเฉพาะเคสที่เป็นการลักพาตัวเรียกค่าไถ่อะไรก็ตาม ตอนนี้เขาผันตัวมาเป็น speaker นะครับมาเป็นเทรนเนอร์และสอนเรื่องของการเจรจาคุณคริสวอสเขาแนะนำไว้ว่าถ้าจะเลียนแบบเพื่อให้เกิดความรู้สึกถึงความเหมือนแบบนี้โดยเฉพาะการใช้คำพูดนะครับคุณคริสวอสบอกว่า เลียนแบบสามคำสุดท้าย สามคำสุดท้ายของของประโยคที่คู่สนทนาเพิ่งพูดออกมาแล้วเราเอาสามคำนั้นน่ะมาใส่อยู่ในบทสนทนาของเราใส่อยู่ในคำพูดของเราเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยตั้งใจฟังเราอยู่นะครับลองไปดูกันนะครับ ทีนี้ อย่างที่สองในเทคนิค matching and mirroring ที่เราสามารถสังเกตและเลียนแบบได้นอกจากคำพูดก็คือเรื่องของ posture ครับ คือท่าทางการยืนการเดินการนั่ง นะครับ เช่นลูกค้านั่ง ไขว่ห้าง เลียนแบบได้ไหมได้นะถ้าเราต้องการให้เขารู้สึกถึงความเหมือนบางคนบอกว่าไม่ได้ครับพี่คนเป็นเซลล์นั่งไขว่ห้างใส่ลูกค้าไม่ได้ ก็ถูก นะครับแต่ถ้าวัตถุประสงค์ของเราคือสร้างความเหมือนเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่า เราเหมือนเขาเรานั่งไขว่ห้างได้ แต่เพื่อวัตถุประสงค์เพียงเพื่อให้เขารู้สึกว่าเหมือนและเราจะนำเขาออกจากท่านี้นะครับเราจะคุยใน detail กันเรื่องของ pacing and leading อีกทีนึงในคลิปถัดไปนะครับว่า เขาอยู่ในท่าที่เราไม่อยากให้เขาอยู่เราเราจะเลียนแบบแล้วจะเอาเขาออกจากท่านั้นได้ยังไงนะครับในกรณีนี้ถ้าพูดถึงเฉพาะเทคนิคของ matching and mirroring เลียนแบบท่ายืนท่าเดินท่านั่งได้หมดเลยนะครับ อย่างที่สามที่เลียนแบบได้ครับนอกจากตัว posture แล้วคือ gesture นะครับ คือการใช้มือนะครับอันนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่าบางครั้งถ้าถ้าเดินท่านั่งเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยมีโอกาสในการเลียนแบบนักแต่การใช้มือนะครับส่วนใหญ่เวลาเราคุยกับลูกค้าเราจะเห็นลูกค้าใช้มือใน หลายๆสถานการณ์เรื่องของการอธิบายอย่างเช่นอย่างที่ตีกำลังพูดอยู่เนี่ยครับแล้วที่ตีอธิบายอะไรก็จะชอบหมุนมือหรือบางคนเวลานับ นะครับหนึ่งสองสามก็จะใช้สองมือบางคนนับใช้มือเดียวเริ่มแต่นิ้วก้อย ถ้าเราเห็นลูกค้าใช้มือแบบนี้เราเราก็เลียนแบบลูกค้าได้เวลาที่เราอยากจะนับเหมือนกันเช่นเราถามลูกค้าว่าอ๋อคุณลูกค้ามีเกณฑ์ในการตัดสินใจยังไงบ้างเหรอครับแล้วลูกค้าเอาขึ้นมานับ นิ้วโป้งก่อนสามสี่ห้า ถึงเวลาที่เราจะสรุปเราก็จะบอกว่าโอเคตีพอเข้าใจแล้วครับงั้นเดี๋ยวตีขอทวนนิดนึงนะครับสิ่งที่ลูกค้าต้องการหรือว่าสิ่งที่ลูกค้าตัดสินใจบนเกณฑ์ห้าอย่างนี้นะครับก็คือ หนึ่ง สอง สามแล้วก็ใช้นิ้วโป้งก่อนเหมือนกันอันนี้สลับมือซ้ายมือขวาสลับได้นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าใช้นิ้วโป้งก่อนเราก็ใช้นิ้วโป้งก่อนเหมือนกันถ้าลูกค้าใช้สองมือเราก็จะนับ หนึ่ง สอง สามอันนี้ก็เหมือนกันลูกค้าจะเห็นรู้สึก เฮ้ย เหมือนกันเลยนะครับ อย่างที่สี่นะครับที่สามารถสังเกตและเลียนแบบได้ นอกจากคำพูดท่าทางการใช้มือแล้วนะครับเป็นเรื่องของ voice หรือเสียงนะครับ อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกใหม่ๆนะครับตีแนะนำว่าให้เราเลียนแบบแค่สองอย่างก็พอในเรื่องของเสียงนะครับคำว่าสองอย่างก็คือ speed กับ volume นะครับคือความเร็วแล้วก็ความดังยังไม่ต้องไปเลียนแบบ โทนเสียงนะครับหลายๆคนบอกเฮ้ยโทนเสียงเสียงสูงเสียงสูงเสียงต่ำอย่างเงี้ยคือถ้า เราสามารถบังคับเสียงตัวเองได้เหมือนกับที่เราเจอเด็กๆแล้วจะคุยกันด้วยเสียงสองบอกเฮ้ยเธอเป็นไงสวัสดีอย่างเงี้ยถ้าทำได้ทำแต่ถ้ายังไม่ชัวร์ยังไม่ชินยังไม่คล่องยังไม่ต้องเลียนแบบโทนเสียงสูงเสียงต่ำไม่ต้องเอาแค่ความเร็วกับ ความดังก็พอครับ อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเวลาเราเจอลูกค้าที่พูด เร็วๆ แล้วเราพูดช้านะครับถ้าลูกค้าเป็นคนพูดเร็วๆลูกค้าบอกว่าวันนี้พี่มานะพี่อยากหาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันแบบเหมาะๆอยากพี่อยากได้แอร์ที่มันเย็นๆห้องพี่กว้างมากเลยแล้วเราแบบอ๋อ เออครับพี่พี่ ว่ายังไงนะครับต้องการอะไรนะครับพี่ เขาจะรู้สึกว่า เราเอ๊ะทำไมพูดช้าจังเขาเป็นคนพูดเร็วเขาพูดเร็วเขารู้สึกว่าอ๋อเขาคิดเร็วเขาก็เลยพูดเร็วแล้วเราพูดช้าแสดงว่าเราคิดช้าคิดช้าอ่าไม่รู้เรื่องนะสินะครับเสี่ยงมากนะถ้าพูดไม่เท่ากันหรือลูกค้าเป็นคนจริงใจเปิดเผยลูกค้าพูดเสียงดัง เฮ้ยน้องวันนี้พี่มาเนี่ยพี่อยากหาแอร์เย็นๆฉ่ำๆยี่ห้ออะไรก็ได้แบบเท่าไหร่ก็ได้งบไม่อั้นเลยเนาะ แต่เราพูดเสียงเบามากอ๋อยินดีครับยินดีต้อนรับครับลูกค้ารู้สึกเอ๊ะปิดบังอะไรหรือเปล่านะครับ volume กับ speed สำคัญมากนะครับเลียนแบบให้ได้ อย่างที่ห้าครับที่คุณสามารถเลียนแบบได้เพื่อให้เกิดความเหมือนนั่นก็คือ eye contact ครับ คำว่า eye contact ในที่นี้หมายถึงระยะเวลาที่ลูกค้าสบตาเรานะครับไม่ใช่ว่าเขามองไปทางไหนแล้วก็มองตามเนาะ ระยะเวลาที่เขาสบายใจที่จะสบตาเราครับ เวลาเจอหน้ากันคุยกันเราจ้องหน้าเขา ยิ้มถ้าเขาเริ่มหลบตาเราให้เวลาเขาให้จังหวะเขาแสดงว่าเขาเริ่มอึดอัดกับการสบตาของเราแล้วนะครับเพราะถ้าเกิดเราเจอลูกค้าที่เป็นผู้หญิงแล้วเราไปจ้องตาเขาตลอดแล้วเขาหลบตาเราแต่เราก็ยังจ้องตลอดเขาก็จะรู้สึกเอ๊ะคนนี้ จะขายของหรือจะจีบหรือ จ้องอยู่ได้กลัวไม่ได้กลัวขายไม่ได้หรอกลัวไม่ได้ขายหรอเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงกันข้ามครับถ้าลูกค้า จริงใจเปิดเผยลูกค้าสบตาเราตลอดแต่เราเขินเราเกิดเจอ ลูกค้าที่จ้องแล้วเรากลัวเราหลบ ลูกค้าก็จะรู้สึกว่ามีอะไรปิดบังหรือเปล่าทำไมเซลล์คนนี้ไม่กล้าสบตาเรานะครับ eye contact เขาสบายใจที่จะสบตาเรานานเท่าไหร่เราก็ต้องสบตาเขาเท่านั้นถ้าเขาเริ่มหลบก็ต้องให้ช่องว่างเขาบ้างนะครับเปลี่ยนจากมองสบตาเปลี่ยนเป็นดูปลายจมูกดูหัวคิ้วดูคางได้หมดนะครับ ห้าข้อแล้วเนาะอีกสามข้อครับที่ยังสามารถสังเกตฟังแล้วก็เลียนแบบได้นะครับ ข้อที่หกครับคือ facial expression ครับ หมายถึงการแสดงออกทางสีหน้านะครับการแสดงออกอารมณ์ทางสีหน้าข้อนี้เนี่ย จะต้อง แมทช์กับเนื้อเรื่องด้วยนะ แน่นอนว่าลูกค้าแสดงออกอารมณ์ไหนเราก็ต้องพยายามเลียนแบบอารมณ์เขาเวลาเขาพูดเรื่องตื่นเต้นนะครับสีหน้าท่าทางก็จะมาดีไม่ดีน้ำเสียงก็จะไปด้วยนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยพี่เพิ่งไปได้ของตัวใหม่มามันดีมากเลยมันประทับใจมากเลยเราก็ต้อง เหรอครับพี่อุ้ยยินดีเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับเราก็ต้องตื่นเต้นไปกับเขาด้วยให้มันเข้ากับเนื้อเรื่องนะครับ อาจจะมีเรื่องของเสียงเข้ามาด้วยนะครับ facial expression อีกสองข้อครับที่สามารถสังเกตและเลียนแบบได้นั่นคือเรื่องของ space ครับ นะ เราคงเคยได้ยินเรื่องของคำว่า personal space นะครับ personal space คือระยะห่างที่เราทุกคนจะต้องมี แล้วก็เป็นระยะห่างที่เรา สบายใจ ที่ จะขอเท่านี้นะครับถ้าใครล้ำเข้ามาเรารู้สึกอึดอัด นะครับอันนี้เราต้องสังเกตนะครับ ความท้าทายคือเราจะรู้ว่าเขามี personal space เท่าไหร่ก็ต่อเมื่อเราลุกล้ำเข้าไปแล้วแล้วเราถึงจะเห็นว่าเขาถอยนะครับถ้าเราสังเกตเห็นเราก็ต้องถอยกลับมาเพื่อให้ระยะเขานะครับมันจะไม่เหมือนกับเรื่องของน้ำเสียงหรือท่าทางหรือคำพูดที่เขาพูดปุ๊บเรารู้เลย แต่อันเนี้ย space เนี่ย เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราลุกล้ำเข้าไปแล้ว แล้วเราเห็นเขาถอยถ้าใครสังเกตเห็น ว่าลูกค้าถอยหนีอ่ะเราก็เป็นฝ่ายถอยเองเขาจะได้สบายใจนะครับเพราะบางครั้งลูกค้าถอยไม่ได้ เขาก็จะรู้สึกอึดอัดและเมื่อเขาอึดอัดเขาก็จะไม่อยากคุยกับเรา สังเกตง่ายๆครับเวลาที่ลูกค้าเริ่มถอยส่วนใหญ่นะครับถ้าเขาเกรงใจเขาก็จะ ลำตัวท่อนบนถอยออกไปก่อนนะครับหรือถ้าบางคน ไม่ได้เกรงใจมากเขารู้สึกอึดอัดจริงๆเขาก็จะถอยเลย หรือเหมือนเวลาที่เราคุยกับหัวหน้าเราเรารู้สึกอึดอัดเราถอยไม่ได้เดี๋ยวหัวหน้าด่าเราก็จะค่อยๆแบบ เอาตัวลำตัวถอยก่อนถอยถอยตูดก่อนแล้วก็ค่อยๆถอยทีละก้าวครับ นะครับหรือบางครั้งเราจะเห็นว่าเขาอยู่ตรงหน้าเราเขาอึดอัดแหละเขาถอยไม่ได้เขาจะสร้างสเปซของตัวเองเพื่อลดความอึดอัดด้วยการหันตัวออกจากเรา แล้วรู้สึกว่าโอเค อยู่ตรงนี้อึดอัดถ้ามองไปทางนี้ก็ได้แล้วก็ฟังเราเผื่อว่ามีอะไรขึ้นมาเขาจะได้หนีทันนะครับนั่นเป็นการวิธีการลดความอึดอัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าเราสังเกตเห็น เราก็ต้องให้ space เขาเพิ่มนะครับด้วยการเออเราต้องถอยมาเอง นะครับถ้าลูกค้านั่งเก้าอี้อยู่เราจะเห็นว่า เขาจะพับขาเข้าไปใต้เก้าอี้ หรือบางเคสที่ผู้หญิงบางคนอาจจะรู้สึกอึดอัดแต่เกรงใจไม่กล้าขยับเขาจะนั่งชิดเก้าอี้ซะจน ใช้พื้นที่แค่เก้าอี้แค่ครึ่งเดียวเหลืออีกเก้าอี้ครึ่งนึงเลยนะครับเราก็ต้องสังเกตสิ่งเหล่านั้น สุดท้ายครับข้อที่แปดที่เราสามารถสังเกตและเลียนแบบได้นะครับคือเรื่องของ touch นะครับ touch ในที่นี้ คล้ายๆกับคำว่า space คือจะมีความท้าทายนิดหน่อยเวลาที่เราจะสังเกตเพราะว่าเราในฐานะพนักงานขายเราคงไม่สามารถไปสัมผัสลูกค้าก่อนได้นะครับเว้นแต่ลูกค้าเขาจะมาสัมผัสเราก่อนแบบ professional เนาะ หรือลูกค้ามาด้วยกันสองคนสามีภรรยาแล้วเขาสัมผัสกันเอง นะครับเราแค่สังเกตว่าเขาสัมผัสด้วยวัตถุประสงค์อะไรแล้วเราจำไว้ใช้เช่นนะครับ คุณผู้ชายมากับแฟนเขาผู้หญิงแล้วผู้ชายสะกิดไหล่ผู้หญิงสองทีบอกว่าเธอเธอช่วยหยิบของให้ฉันหน่อยสิอ๋อแตะไหล่สองทีออกคำสั่งแฮะ นะครับหรือผู้หญิงแตะแขนผู้ชายสองทีเธอเธอฟังน้องเขาหน่อยสิอ่าเรียกร้องความสนใจนะครับอะไรก็แล้วแต่เราจำแล้วเราสังเกตถึงเวลาเราจะคุยกับลูกค้าคนไหนเราก็ใช้เหมือนกันครับเช่นเราจะคุยกับผู้หญิงอ่ะเมื่อกี้เราเห็นนี่ผู้หญิงแตะสองที เรียกร้องความสนใจเราจะคุยกับผู้หญิงก็ถ้าแตะได้นะถ้าคุณเป็นผู้หญิงเพศเดียวกันแตะได้ถ้าผู้ชายต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ถ้าแตะได้คุณก็อาจจะแตะ พี่คะพี่ครับ รุ่นเนี้ยดีมากๆเลยนะครับเป็นรุ่นใหม่พิเศษเลยเรียกร้องความสนใจหรือ ถ้าความสนิทสนมเกิดขึ้นมากและพอประมาณแล้วเราสามารถแตะได้เราอาจจะแตะเบาๆที่ด้านหลังว่า พี่คะ เชื่อหนูเถอะค่ะอันเนี้ยดีมากๆเลยรับไว้เถอะค่ะอ๋อออกคำสั่ง นะครับเป็นไปได้นะเพราะว่าเวลาที่เขาเป็นฝ่ายใช้ภาษากายด้วยการแตะอย่างนี้ออกคำสั่งเขาจะรับรู้เหมือนกันนะครับอารมณ์เหมือนเวลาที่เรา เศร้าเสียใจแล้วมีคนเดินมา ไม่ต้องพูดอะไรสักคำหนึ่งเราก็รู้ว่าเขาความหมายของเขาคือ ใจเย็นๆนะความหมายของเขาคือการปลอบประโลมของเรานะครับ เวลาที่เราร้องไห้เวลาที่เราเศร้าเสียใจเพื่อนหรือผู้ใหญ่เดินมาแล้วก็มาตบหลังเบาๆสองทีสามทีอะไรก็แล้วแต่เราก็จะรู้เลยว่าเขาเป็นห่วงนะ นี่คือความหมายของ touch นะครับ ทั้งหมดแปดข้อนะครับ word posture gesture voice eye contact facial expression space และ touch ที่คุณสามารถสังเกตได้เลียนแบบได้นะครับเป้าหมายเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกถึงความเหมือน ไม่จำเป็นต้องทำทั้งแปดอย่างนะครับ เลือกเอาที่คุณถนัดเลือกเอาที่คุณชอบเลือกเอาที่คุณคุ้นเคย สามสี่ อย่างก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความเหมือนอารมณ์มันจะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนเราเคยคุยกับเพื่อนสักคนหนึ่งว่าเฮ้ยชอบหนังแนวไหนอ๋อชอบเหมือนกันเลยหนังแอคชั่นล่ะเรื่องนี้เอ้ยเหมือนกันหนังรักล่ะเหมือนกันหนัง comedy เหมือนกันเลยเคยเช็คกันแล้วห้าเรื่องหกเรื่องเอ้ยเหมือนกันหมดเลยแล้ววันนึงจู่ๆเพื่อนคนนี้มาบอกว่าเฮ้ยตีไปดูเรื่องนี้ดิรับรองตีต้องชอบแน่ๆเลย ตีก็จะเชื่อคนนี้ทันทีเพราะเราเคยเช็คกันมาแล้วว่าแต่ละเรื่องเหมือนกันหมดเลยพอเรื่องที่เขามาแนะนำใหม่ เอ้ยปะเชื่อทันทีนะครับอารมณ์เดียวกันครับถ้าเราทำให้เขารู้สึกถึงความเหมือนในหลายๆอย่างเขาก็จะรู้สึกเฮ้ยอันนี้ก็เหมือนอันนี้ก็เหมือนเขารู้สึกรู้ตัวเองนะรู้สึกอยู่ข้างหลังนะเขาอาจจะไม่ได้รู้ตัวว่าเอ้ยเหมือนกันไม่บางครั้งมันบอกไม่ได้แต่ความรู้สึกมันมานะครับเขารู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนอุ้ยนี่ก็เหมือนเหมือนเหมือนแล้วเวลาที่เราพูดว่า รับรองพี่ต้องชอบแน่ๆครับผมยังชอบเลย ตรงนี้แหละที่จะทำให้เขามีโอกาสที่จะเกิดความรู้สึกว่า เออ น่าจะใช่นะน้องมันชอบเราก็อาจจะชอบแหละเพราะเมื่อกี้มันมีอะไรตั้งหลายอย่างที่เหมือนกัน นะครับอารมณ์ประมาณนี้นี่คือเทคนิคหรือวิธีการใช้ matching and mirroring นะครับ ใครสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลอง search ใน Google ดูนะครับ matching and mirroring โดย ดอกเตอร์ Milton Erickson นะครับ ฝากกันไปใช้นะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ